แม่แม่หนูอยากกินปูจีนแบบพี่เขาอะแต่ขอแบบเผ็ดๆได้ไหมคะ
ได้เลยแม่จัดให้ นี่เลยมาถึงแล้วไปแกะกัน
โหแม่นี่มาจากประเทศจีนเลยไหมเนี่ย
น่าจะใช่นะนะจิว เฮ้ย พูดถึงสินค้าจีนนึกขึ้นได้ ใครที่เป็นพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์ เรามีข่าวดีมาบอก ตอนนี้เขาจัดมหกรรมสินค้าจีนที่ไบเทคบางนาฮอ102 แม่ค้าพ่อค้าคนไหนที่ชอบสั่งของจากจีนทีละเยอะๆ ที่งานจะมีผู้ผลิตจากจีนมากกว่า 300 ราย เพื่อให้คนไทยได้บินตรงกับโรงงานที่มีคุณภาพของจีนที่คุ้มสุดๆ ซึ่งครั้งนี้เป็นการจัดงาน CACF 2023 งานแสดงสินค้าจีนอาเซียนประเทศไทยครั้งที่ 10 มีทั้งสินค้าคุณภาพจากจีน และดีลธุรกิจและบูธจากโรงงานผลิตจากจีนที่รับรองจากรัฐบาลจีนมากกว่า 300 บูธซึ่งบอกเลยว่าได้รับการรับรองจากรัฐบาลจีนแล้ว ไม่โดนหลอกแน่นอน แถมเขายังมีล่ามภาษาจีนให้ใช้บริการฟรีอีกด้วย และสิ่งที่ห้ามพลาดเขามีสัมมนาฟรีจากเก้ากูรู ช่วยบอกเทคนิคเคล็ดลับต่างๆ และคอนเทนต์ด้านธุรกิจให้ด้วย บอกเลยงานนี้ฟรี แต่เขารับจำกัดนะคะ รีบลงทะเบียนกันเลยค่ะ
แม่แม่ปูหนูได้ยัง
เอาลืมไปเลยห่วงแต่บอกข่าวดี รออะไรล่ะ งั้นเราไปลองชิมกันเลย เราก็แกะปูกรอบให้นัททิวกินกันเลยค่ะ
อร่อยมากเลยครับแม่
นัททิวบอกอร่อยไหนขอลองชิมบ้าง เฮ้ยทุกคนอร่อยจริงๆค่ะ อร่อยขนาดไหนก็ดูนัททิวเลยค่ะ จับไปกินคนเดียวเลยอะ